ครับก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับสำหรับในตอนเช้าวันนี้นะครับ เรา มีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าแล้วก็คิดพิจารณาพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะครับ ครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยเราพี่น้องครับให้วันนี้พี่น้องมีชีวิตอยู่อาเมนไหมครับ ครับแล้วก็มีความหวังไปสู่อนาคตข้างหน้าพระเจ้าจะให้เราทั้งหลายเนี่ยมีกำลังทวีมากขึ้น มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงปลอดภัยพี่นะครับแล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ ครับวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องเปิดพระธรรมยอห์นนะครับบทที่ห้านะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้านะครับอยากจะอ่าน พระคัมภีร์ข้อนี้ด้วยกันนะครับกับพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้านะครับ ดีไหมครับเราอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้าก่อนนะครับ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับในตอนเช้าวันนี้เป็นเวลาที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้คิดพิจารณาพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกัน พระเจ้าข้าขอทรงโปรดให้พระคำตอนนี้เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราทั้งหลายในวาระนี้พระเจ้าข้าและเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราในอนาคตข้างหน้าด้วยพระเจ้าข้าขอนำข้าพระองค์ในการถ่ายทอดพระคำทั้งสิ้นข้าพระองค์อธิษฐานกราบขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ ครับ พี่น้องครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกพี่น้องว่า เรื่องราวที่บันทึกอยู่ในหนังสือพระคัมภีร์พี่นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของสระเบธไซดานี่นะครับครับ เป็นเรื่องราวที่ ถือว่า ช่วยให้เราทั้งหลายนี่เข้าใจชีวิตเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้านี่ค่อนข้างมากอยู่หลายอย่างนะครับ ครับซึ่งผมอยากจะนำมาถ่ายทอดกับพี่น้องนะครับในประเทศอิสราเอลพี่น้องครับผมเคยไปนะครับกรุงเยรูซาเล็มนะครับ เยรูซาเล็มจริงๆแล้วตั้งอยู่บนภูเขาพี่น้องครับสูงนะครับ แล้วก็ในภูเขานั่นเองพี่น้องครับจริงๆแล้วก็มีสระน้ำหลักๆนี่อยู่สองสระนะครับสระหนึ่งชื่อว่าซีโลอัมนะครับอีกสระหนึ่งก็เบธซาธาพี่นะครับ พี่น้องลองคิดนะภูเขาสูงเนี่ยแล้วมีสระน้ำพี่นะครับจริงๆเขาบอกว่าสระเบธซาธานี่ลึกประมาณสิบสามเมตรลึกอยู่พี่นะครับลึกมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีศาลาห้าหลังผมเคยไปไปครับตอนที่ผมไปประเทศอิสราเอลไม่ได้มาเยี่ยมสระนี้นะครับไปดูแต่สระซีโลอัมพี่นะครับ ครับ สระน้ำอันนี้พี่น้องครับก็เป็นเหตุที่ทำให้คนที่อยู่ในกรุงพี่นะครับได้รับได้น้ำใช้นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็น ความอุดมสมบูรณ์นะครับของประเทศนะครับประเทศอิสราเอลเคยถูกศัตรูมาล้อมรอบกำแพงออกข้างนอกไม่ได้พี่น้องลองคิดดูถ้าข้างใน ในกรุงเองพี่น้องไม่มีน้ำนี่คงยุ่งยากมากนะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับพี่เนี่ยสระน้ำนี่เป็นประโยชน์มากนะครับแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้พี่น้องครับเป็นเรื่องที่พระเยซูหลังจากเทศกาลใหญ่สำคัญของคนยิวแล้วพี่น้องครับพระองค์ก็มีโอกาสมาเยี่ยมสระน้ำแห่งนี้พี่น้องครับเป็นสระเบธซาธานะครับ ครับ ชื่อของสระนี้พี่นะครับ นะครับชื่อว่าเบธซาธาคำว่าเบธเนี่ย เบธเลเฮมพี่นะครับ แล้วก็เบธเอ็นนะครับครับแล้วก็เบธ ไซดาพี่นะครับแล้วก็เบธอะไรต่างคำว่าเบธนี่แปลว่าบ้านนะครับครับคนไทยเวลาตั้งชื่อก็ตั้งชื่อว่าบ้านบ้านนาบ้านนาคำบ้านนอกอะไรต่างๆนี่เยอะแยะมากมายพี่น้องครับก็ตั้งชื่อก็คำว่าบ้านเนี่ยนะครับเบธเป็นคำแรกซาทาแปลว่าพระกรุณานะครับ พี่นี่ สระแห่งนี้พี่น้องครับก็จะมีชื่อว่าเป็นบ้านแห่งพระกรุณา ตั้งชื่อคล้ายคนไทยเลยนะเวลาเราตั้งบ้านเมตตาบ้านกรุณาพี่นะครับครับอย่างนี้ลักษณะนะครับแต่ว่าสระอันนี้พี่น้องครับมีความพิเศษนะครับ พิเศษยังไงพี่น้องครับมีพิเศษอยู่บางอย่างนะครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกพี่น้องครับว่าสระอันนี้เป็นสระที่บำบัดรักษาโรคด้วย นะครับ แล้วก็การบำบัดรักษาโรคเนี่ยเกิดขึ้นจากอย่างนี้ถ้าพี่น้องดูพระคัมภีร์ในตอนท้ายของหนังสือยอห์นบทที่ห้าข้างล่างนะพี่น้องครับพี่น้องขอดูนะครับ ต้นฉบับบางฉบับเพิ่มว่าคอยน้ำกระเพื่อมด้วยมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้ามากวนน้ำในสระนั้นเป็นครั้งคราวและเมื่อน้ำกระเพื่อมนั้นผู้ใดก้าวลงไปในน้ำนั้นก่อนก็จะหายจากโรคที่เขาเป็นอยู่นั้น <coughs> สระนี้มีความพิเศษอยู่อันหนึ่งน้ำมันเหมือนกับเป็นฟองนี่พุ่งขึ้นมาปุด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 พี่นะครับหรือมันก็เพิ่มเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ แล้วก็พระคัมภีร์ก็บันทึกพี่น้องว่ามีทูตสวรรค์นี่มากวนน้ำนะครับ ถ้าพี่น้องไม่เชื่อพระเจ้ามีน้องก็คงไม่เชื่อว่ามีทูตสวรรค์มากวนน้ำในสระนะครับแต่พระคัมภีร์ก็บันทึกแน่นอนชัดเจนนะครับครับ แล้วก็ คนที่พอน้ำกระเพื่อมพี่น้องครับคนที่ ลงไปในสระก่อนพี่น้องครับก็จะได้รับการบำบัดให้หายโรค พี่น้องคนก็จะจ้องอยู่รอบสระเลยพี่นะครับก็คือพอน้ำกระเพื่อมปั๊บก็ตัวเองก็ลงไปจุ่มในสระแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่ตัวเองมีอยู่โอ้พี่น้องครับนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เขาเลยเรียกว่าเป็นบ้านพระกรุณาจริงๆพี่น้องนึกภาพไหมครับนั่นคือสระเบธไซทานะครับ หนังสือคู่มือพระคัมภีร์บางเล่มนะพี่นะครับ เขาก็ ตีความหมายว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมนะครับ บางทีพี่น้องครับอาจจะมี <coughs> พี่น้องครับมี เหมือนกับน้ำแร่นี่พี่นะครับครับ ออกมาจาก ไอ้ก้นสระนะครับอย่างที่ผมบอกพี่น้องว่าสระนี้ลึกประมาณสิบสามเมตรนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เวลาขึ้นมานี่นะฮะแร่ก็ ก็ขึ้นมาด้วยนะครับ ผมเคยไปประเทศตุรกีพี่น้องครับแล้วก็ตุรกีก็จะมีน้ำพุร้อนนะครับผมเคยไปที่ ปามุคคาเล่นะพี่น้องครับที่นั่นมีบ่อน้ำพุร้อนพี่นะครับแล้วก็เขามีแร่กำมะถัน พี่น้องรู้จักกำมะถันนะนะครับสีเหลืองๆพี่นะครับแล้วก็มันขึ้นมาเป็นไอเหลืองๆด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยบำบัดรักษาโรคเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะแล้วโรคผิวหนังนี่เป็นนะครับก็ได้รับการบำบัดนะครับครับจากแร่อันนี้นะฮะ ไม่ทราบว่าเบธซาธานี่เป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่พระคัมภีร์ก็พูดบอกว่าทูตสวรรค์พี่นะครับก็มาทำให้น้ำกระเพื่อมแล้วก็คนที่ได้หัวน้ำแร่ที่นั่นนะพี่นะครับได้รับการบำบัดนะครับ ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับครับคนก็มาอยู่รอบสระนี้เลยนะครับ ถามว่าอันนี้มีความหมายยังไงนะพี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มาบำบัดรักษาโรคจากเบธซาธานี้มาจากทุกสารทิศเลยพี่นะครับเป็นใครก็ได้นะครับ ไม่มีการจำกัดเลยสำหรับทุกคนพี่นะครับ ผมก็นึกถึงพี่น้องครับ การแพทย์ในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้พี่น้องครับเราจะเห็นว่า ในการแพทย์ที่จะบำบัดรักษาร่างร่างกายหรือโรคภัยไข้เจ็บของเราพี่น้องเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยประทานให้นะครับ พระเจ้าประทานให้พี่น้องครับ พระกรุณา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกพี่น้องว่าการที่ท่านไปหาหมอท่านทานยาไม่เป็นเรื่องที่ผิดพระคัมภีร์ เห็นด้วยกับผมไหมครับ หลายคนอ๋อวันนี้เชื่อพระเจ้าแล้วไม่ต้องกินยาหมดเลยครับเออท่านจะไป จะไปรังเกียจบ้านแห่งพระกรุณานะครับบ้านพระกรุณาหลังนี้พระเจ้าให้แก่เราทั้งหลายทุกคน อาเมนไหมครับครับเราสามารถที่จะได้รับการบำบัดรักษานะครับก็ พี่น้องครับมีคนมานอนอยู่นะครับแล้วเขารอที่จะได้รับการบำบัดรักษาเนื่องจากคนเยอะมากนะครับ ครับนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับนี่คือสิ่งแรกที่ผมบอกพี่น้องนะครับ เรื่องที่สองพี่น้องครับที่ <coughs> ผมอยากจะพูดถึงก็คือพระคุณสำหรับผู้ที่เชื่อ ที่เบธซาธาพี่น้องครับในช่วงเวลานั้นนะครับครับก็มีคนป่วยที่รอการบำบัดรักษานะครับแต่ว่าพระเยซูพี่น้องครับเมื่อเสด็จไปที่นั่น พี่น้องครับเมื่อพระเยซูเสด็จไปที่นั่น <coughs> นะครับก็ปรากฏว่าพระเยซูไปพบคนป่วยอยู่คนหนึ่ง พี่น้องครับที่นั่นมีชายคนหนึ่งป่วยมาสามสิบแปดปีแล้ว เมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรคนนั้นก็ทราบว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นนานแล้วนะพี่น้องครับ มีคำถามเยอะเลยพี่น้องว่าเอ๊ะทำไมพระเยซูรักษาเฉพาะคนป่วยคนนี้ที่สระแห่งนี้นะครับ พี่น้องครับ พระองค์คงไม่ไปรักษาโรคทั้งคนทั้งโรงพยาบาลนะนะครับไม่นั้นวันนี้พี่น้องไปโรงพยาบาลแล้วพี่น้องวางมือรักษาโรคนะเยอะแยะมากมายไปหมดผมบอกพี่น้องว่าพระเจ้านี่บางทีมีเหตุผลของพระองค์นะครับ และเหตุผลเนี่ยผมก็ไม่ทราบรายละเอียดและผมคิดว่าไม่มีใครทราบเป๊ะๆลงไปทีเดียวแต่ถ้าผมเดา ผู้ชายคนนี้คงเป็นคนที่ลำบากพิเศษ ในช่วงเวลานั้นนะครับครับเพราะว่าพระคัมภีร์บันทึกพี่น้องเขาบอกเขาป่วยอย่างนี้มาสามสิบแปดปีแล้วก็มีคนเอาเขามา อยู่ที่สระเบธซาธานี่พี่น้องแห่งนี้เพื่อจะลงในสระนี่นะพี่น้องครับเป็นปีครับ ป่วยเป็นปีนี่ผมบอกพี่น้องว่าไอ้ที่เคยมามากับท่านเนี่ยมันหายหมดแล้ว สามสิบแปดปี โทษนะพี่น้องไม่เหลือสักรายครับลืมไปแล้วด้วยซ้ำนึกว่ามันตายไปแล้วตั้งนานแล้วนะพี่น้องครับมันยังอยู่เลยนี่สามสิบแปดปีคือมันก็มันนานเกินพี่น้องครับ แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ที่นั่น พี่น้องครับเขายังอยู่ที่นั่นเขายังมีความหวังอยู่นะพี่น้องครับว่าจะลงในสระแต่เขาลงในสระไม่ได้ วันนั้นพระเยซูเสด็จไปที่นั่นพี่น้องครับพระเยซูเนี่ย เป็นผู้บำบัดรักษาเขานะครับ ผมบอกพี่น้องนะครับพระเจ้านี่ช่วยเราพี่น้องนอกจากบ้านแห่งพระกรุณา คือวิชาการแพทย์เรื่องยาพี่น้องครับเรื่องเภสัชเรื่องต่างๆที่พระเจ้าให้เรานะพี่น้องพระเจ้ายังมีพระคุณให้เราด้วย อาเมนไหมครับ คือการบำบัดรักษาพี่น้องซึ่งพระเจ้าสามารถทำซึ่งถามว่าอย่างนี้เนี่ยพระคุณพระเจ้าให้อย่างนี้กับทุกคนไหมผมบอกพี่น้องว่าอยู่ที่การวินิจฉัยของพระองค์ เปโตรกับยอห์นนี่พี่น้องครับเคยเดินเข้าไปสู่กรุงเยรูซาเล็มในหนังสือกิจการบทที่สามพี่น้องจำได้ไหมครับ ครับแล้วก็ บอกคนง่อยคนนั้นบอกว่าเงินและทองเราไม่มีจำได้ไหมครับสิ่งที่เรามีเราให้ท่านคือในพระนามพระคริสต์เจ้าจงลุกขึ้นเขาลุกขึ้นเลยพี่น้องครับโทษคนนี้พระเยซูผ่านไปผ่านมาตั้งนานพระเยซูไม่ได้รักษาเขานะพี่น้องครับ ไม่ได้รักษานะครับ ทำไมพระองค์ไม่รักษา ไม่ทราบ พงคงทิ้งไม่ให้ยอนกับเปโตรทำมั้งตอนหลัง <laughs> พี่น้องนึกภาพไหมคงคงบอกว่าเอ้ยคิวของของเขาตอนหลังเพราะฉะนั้นพี่น้องพี่น้องครับพระเจ้ามีมีพระคุณ พระคุณแปลว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เราเปล่าๆให้โดยไม่คิดมูลค่า ในคริสตจักรของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้ายังมีของประทานหลายอย่าง อาเมนไหมครับพี่น้องถ้าท่านเป็นผู้เชื่อในพระเจ้านะครับครับท่านมีความสามารถพิเศษ นะผมแปลความหมายของประทานนะพี่น้องครับของประทานความของประทานเป็นความสามารถพิเศษซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่สมาชิกในพระกายพระคริสต์หรือคนที่เชื่อพระเจ้าที่บังเกิดใหม่ อาเมนตามชอบพระทัยของพระองค์ อาเมนไหมครับโดยพระคุณตามชอบพระทัยของพระองค์เพื่อจะใช้ให้เกิดประโยชน์ในพระกายของพระคริสต์หรือคริสตจักรหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ พระเจ้าใช้ผมเป็นครู ความสามารถพิเศษเป็นครูพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าให้ผมก็คือเพื่อใช้ให้เป็นประโยชน์คือสอนพี่น้อง พระเจ้าใช้พี่น้องบางคนเป็นผู้หนุนใจอาเมนไหมครับครับ พระเจ้าใช้บางคนเป็นผู้เตือนสติหนุนใจพระเจ้าใช้บางคนเป็นผู้สำแดงความเมตตา และพระเจ้าใช้บางคนพี่น้องครับเป็นผู้ เผยแพร่ข่าวประเสริฐบางคนพระเจ้าใช้เป็นคนที่อธิษฐานวางมือรักษาคนป่วย นี่เป็นรายการของประทานอย่างหนึ่งแสดงเห็นว่าพี่น้องกับการบำบัดรักษาโรค เป็นฝ่ายร่างกายนี่พี่น้องครับเป็น เป็นอะไรพี่น้องเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะประทาน ให้ในคริสตจักรเพื่อจะช่วยพี่น้องด้วย เห็นด้วยกับผมไหมครับ พี่น้องว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นเราไม่มีของประทานนี้เราจะอธิษฐานเผื่อคนป่วยได้ได้ครับ ได้นะครับครับ พี่น้องไม่มีของประทานเป็นครูท่านยังต้องสอนลูกท่านอยู่ต้องสอนคนข้างเคียงอาเมนไหมครับพี่น้องไม่มีของประทานในการรักษาวางมือรักษาคนป่วยพระเยซูบอกว่ามีความเชื่อที่ไหนอะไรฮะ หมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่นเมื่อเขาวางมือบนคนไข้คนป่วยคนเหล่านั้นจะหายโรค พี่นี่พี่น้องครับท่านสามารถจะทำบทบาทตัวนี้แต่พระคุณตัวนี้สำหรับบุคคลที่มีของประทานเป็นพิเศษพระเจ้าให้ หายมากกว่าปกติมากกว่า มากกว่าคนอื่นเพราะเขามีความเชื่อพิเศษในจุดนี้ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเราต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระเยซูซึ่งเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ อาเมนไหมครับเราเลยได้รับบ้านแห่งเมตตา ในวิชาการแพทย์ต่างๆและในขณะเดียวกันนะครับเราก็ได้รับพระคุณสำหรับเราทั้งหลายที่มีความเชื่อคนง่อยคน ปรากฏว่าพี่น้องครับในข้อที่หกนะครับ พระเยซูทรงทอดพระเนตรคนนั้นและทรงทราบว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นนานแล้วเอ๊ะพระองค์ทราบได้ยังไง พระเจ้าทราบพี่น้องครับพระองค์เป็นผู้มีสัพพพัญญูญาณพี่นะครับแล้วสามารถจะพระองค์นี้เป็นพระเจ้าที่พี่น้องครับ มีของประทานในการสังเกตวิญญาณแน่นอนด้วยนะครับและทรงทราบว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นนานแล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าเจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือ นะครับ คนนี้พระเยซูรักษาเป็นพิเศษผมเชื่อว่าพี่น้องครับเขาเป็นคนที่ต้องการการช่วยเหลือจริงๆนะครับอยากจะบอกพี่น้องนะครับวันนี้ถ้าท่านอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก สิ้นหวัง พี่น้องครับแล้วก็ย่ำแย่มากในชีวิตของท่านอันเนื่องจากว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับพระเจ้าปรารถนาจะช่วยท่านอาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับ พระเจ้าช่วยท่านพระเจ้ารักท่านพี่นะครับ โทษพี่น้องครับ แม้กระทั่ง โรคภัยไข้เจ็บซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาจากอดีตของความบาปก็ได้ พระเจ้าก็ยังเมตตาสงสารและก็รักท่าน แต่วันหนึ่งพี่น้องครับท่านมาหาพระองค์พี่น้องครับ พระเจ้าประทานพระคุณของพระองค์ให้แก่ท่าน ความเจ็บป่วยเนี่ยผมเคยสอนพี่น้องอยู่แล้วนะครับความเจ็บป่วยพี่น้องครับสามารถเกิดขึ้นจากความบาปของเราเองโดยตรงก็ได้ หรือเกิดขึ้นจากบาปทางอ้อมก็ได้ วันนี้พี่น้องเป็นหวัดนะฮะครับ ใช่ไหม มันไม่ได้เป็นเพราะเหตุว่าไปทำอะไรมาไปทำบาปที่ไหนมาถึงได้เป็นหวัดนะครับ บางทีมันบันทางอ้อมผมบอกพี่น้องครับโลกนี้มีเชื้อหวัดเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมบอกพี่น้องว่าเราก็บางทีก็ป่วย พี่น้องบางคนป่วยเพราะเป็นโควิด สิบเก้า นี่พี่น้องเนี่ยต้องไปบาปแน่ๆเลยถึงเป็นโควิด สิบเก้า นะครับโทษทีนะครับ ท่านพูดอย่างนี้กับผมไม่ได้นะครับเพราะว่าโรคนี้พี่น้องครับสามารถจะเกิดเป็นบาปทางอ้อมไม่ใช่เป็นตัวเราเอง เห็นด้วยกับผมไหมครับครับมีเยอะแยะมากมายแต่ผมจะพูดแล้วเยอะพี่นะครับ บางทีเนี่ยลูกเกิดมาพี่น้องครับพิกปงพิการอันเกิดขึ้นจากพ่อแม่เองเป็นส่วนก็มีนะครับ เป็นเรื่องทางอ้อมพระเจ้ายอมให้เกิดพี่น้องครับมนุษย์เนี่ยจะได้หันกลับมาหาพระเจ้าในความทุกข์ยากลำบากที่เรามีอยู่ อาเมนไหมครับหรือบางทีอาจจะเกิดขึ้นจากบาปโดยตรงก็ได้ โรคเอดส์นี่พี่น้องครับใช่ไหม พี่น้องโรคเอดส์เนี่ยผมยกตัวอย่างไปครับโรคเอดส์เป็นโรคที่ถ้าเราไม่ไปมั่วผู้หญิงพี่น้องก็ถ้าพี่น้องไปไม่ร่วมเลือดร่วมเข็มร่วมเพศ ออกไปนอกทางนี่นะฮะท่านก็ไม่ติดเชื้อเอดส์แน่นอน แต่เวลาท่านไปใช้ชีวิตผิดทางผลสุดท้ายท่านติดเชื้อเอดส์นี่บาปตัวผู้ชายคนนี้พี่น้องครับ ผู้ชายคนนี้ต้นเหตุของความเจ็บปวดเขามาจากบาปตัวเขาเองทำไมผมรู้พี่น้องครับพระเยซูตรัสในข้อนี้สิบสี่พี่น้องดูภายหลังพระเยซูได้พบคนนั้นในบริเวณพระวิหารและตรัสเขาว่านี่แน่เจ้าหายโรคแล้วอย่าทำบาปอีก มิฉะนั้นเหตุร้ายกว่านั้นจะเกิดขึ้นเจ้าแสดงให้เห็นว่าพี่น้องครับเขาต้องไปทำอะไรผิดในครั้งหนึ่งในชีวิตเขาพี่น้องครับและเป็นเหตุที่เขาป่วยและป่วยยาวนานมาถึงสามสิบแปดปี บางคนบอกว่า มันเลวแบบนี้ให้มันตายของมันไปเลยนะครับครับ ท่านคิดของท่านนะแต่พระเยซูไม่ได้คิดแบบนี้ พระเยซูเมตตาเขา สงสารเขาผมก็เลยบอกพี่น้องว่าวันนี้ท่านจะเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บชนิดไหนยังไงก็ตาม ท่านมาหาพระเจ้าหรือท่านพบความทุกข์ชนิดไหนแบบไหนก็ตามอันเนื่องจากว่าท่านเคยแย่ๆมาก่อนยังไงก็ตามมาหาพระเจ้าพระเจ้ารักท่านเมตตาท่านสงสารท่านอยากช่วยท่านอาเมนไหมครับ ครับ ทดสอบความปรารถนาของเขายังไงพี่น้องครับเมื่อพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นคนนั้นทรงทราบว่าเขาป่วยอยู่อย่างนั้นนานแล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าเจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือนะครับ แปลกนะพี่น้องครับป่วยอยู่สามสิบแปดปีพระเยซูจึงไปถามว่าท่านอยากจะหายโรคหรือนะครับ แหมไม่ต้องถามเลยว่ารู้อยู่แต่พระเยซูก็ถาม พี่น้องครับเพราะการถามเนี่ยเขาจะต้องตอบและการตอบเป็นการแสดงความจำนงของเขาพี่น้องครับว่าเขาเนี่ยอยากได้รับการช่วยเหลือจริงๆ เป็นเป็นสิ่งหนึ่งพี่น้องครับที่พระเจ้าต้องการจากเรานะครับเวลาที่เรามาอธิษฐานทูลต่อพระเจ้าอะไรก็ตาม พี่น้องต้องเสนอความปรารถนาของท่านกับพระเจ้า มานั่งอยู่เฉยๆนะครับเราต้องการอะไรบ้างพระองค์รู้อยู่แล้วพระองค์รู้เองนะครับจริงๆพระองค์รู้ทุกเรื่องหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพระองค์ก็ช่วยไปเองหมดไม่ครับพี่น้องพระเจ้าอยากถามท่าน เพราะบางทีพี่น้องครับเราอาจจะไม่ปรารถนาก็ได้ มีคนป่วยนานๆที่อยู่ในความป่วยนานๆพี่น้องครับแล้วก็บางทีนี่ชอบความป่วยก็มี สงจะได้สงสารตัวเองนะพี่น้อง <laughs> การสงสารตัวเองเป็นความสุขอย่างหนึ่งของคนบางคนนะ อ่าเนี่ยเป็นคนน่าสงสารมากน่าสงสารนะท่านอยากจะอยู่ตรงนั้นนานๆบางทีท่านอาจจะชอบช่อดอกไม้ที่เขาส่งมาให้ท่านก็ได้ บางทีท่านอาจจะชอบไลน์ใน เฟซบุ๊ก ที่ส่งมาให้ท่านนะพี่ หนูคิดถึงพี่นะคิดถึงอธิษฐานเถอะพี่ทุกวันเนี่ยนี่ถ้าหายป่วยมันไม่อธิษฐานเผื่อแน่เลยนะครับก็เลยขอป่วยต่อแล้วกันนะครับ ก็เลยพี่น้องครับท่านอาจจะมีความสุขกับการที่อยู่เฉยๆนิ่งๆผมบอกพี่น้องว่าต้องถามนะครับว่าท่านอยากได้จริงหรือเปล่า ความปรารถนาที่เราอยากได้จริงพี่น้องครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยเป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่พระเจ้าจะให้เรา อาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับ ผ่านวันนี้ถ้าท่านไม่มีความปรารถนาอยากจริง ท่านจะรับอะไรจากพระเจ้านี่ผมบอกว่ายาก ท่านอยากได้พระวิญญาณนะ พี่น้องครับท่านต้องขอพระวิญญาณท่านต้องปรารถนาอยากได้พระวิญญาณ ท่านอยากได้การบำบัดรักษาเรื่องอะไรท่านต้องขอจากพระเจ้าอยากได้จริง อาเมนไหมครับครับท่านต้องการให้พระเจ้าช่วยชีวิตของท่านช่วยสามีของท่านช่วยลูกนั่นพี่น้องเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราต้องมีใจปรารถนานะครับเป็นอันดับแรกพี่นะครับโอเคครับพี่น้องครับนอกจากนั้นพี่น้องครับอันดับที่สองทดสอบความเชื่อ ทดสอบความเชื่อนี่พี่น้องครับ พระเยซูก็หลังจากที่ถามเขาแล้วพระเยซูตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้าเดินไปเถิด ในทันใดนั้นคนที่หายคนนั้นก็หายโรคและเขาก็ยกแคร่ของเขาเดินไปนะครับ วันนั้นเป็นวันสะบาโต นั่นเป็นพระคัมภีร์ข้อนี้พี่นะครับ ผมบอกพี่น้องนะ การที่จะให้คนง่อยที่นอนอยู่กับพื้นนี่พี่น้องครับสามสิบแปดปีลุกขึ้นนะพี่น้องครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เขาจะมีความรู้สึกเขาลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกไม่ไหวไม่เคยลุกได้เลยชีวิตนี้ไม่เคยลุกแล้วก็ล้มตลอดเวลาเพราะฉะนั้นลุกไม่ได้พี่น้องครับ เขาจะบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่วันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าสั่งว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ของเจ้ากลับบ้านเลยนะครับ พี่น้องครับพระดำรัสของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นการทดสอบเขานะครับ เขาสามารถจะลุกได้เมื่อเขาฟังพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเขาก็พยายาม อาเมนไหมครับครับพยายามพี่น้องครับ พอเขาพยายามขณะที่เขาพยายามพี่น้องพระเจ้าก็จะประทานกำลังให้ในขาของเขาในน่องของเขาในเท้าของเขาพี่น้องก็ที่จะมีกำลังเรี่ยวแรงขึ้นแต่เวลาที่อยู่เฉยๆไม่พยายามไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา ฤทธิเดชของพระเจ้าผ่านเข้าไปโดยการที่เราลุกขึ้น เชื่อฟังทำสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา ผมบอกพี่น้องว่าเรื่องนี้ประยุกต์ได้ทุกเรื่อง พี่น้องครับ ท่านอยากได้งานอ๋อนี่ตกงานไม่รู้หางานที่ไหนนะโอ้พุทธเจ้าประทานให้งานให้ลูกด้วยพุทธเจ้าไม่เห็นเมลที่ไหนนี่ส่งมาบอกว่ามีงานที่นั่นที่นี่ไม่เห็นบอกเลยครับท่านนั่งรอนะครับ อยากได้งานจริงท่านลองลุกขึ้นไป โทรศัพท์ที่นั่นที่นี่พี่น้องครับใช่ไหมพี่น้องครับหรือท่านไปดูป้ายที่โน่นที่นี่พี่น้องแล้วมองดูว่าท่านมีโอกาสได้งานที่ไหนบ้าง เห็นด้วยกับผมไหมครับพี่น้องต้องการเงินพี่น้องครับพี่น้องต้องลุกขึ้นว่าเออเป็นไปได้ไหมที่เราจะไปทำงานที่นั่นที่นี่นั่งเฉยๆพี่น้องครับเงินนี่ตกมาจากฟ้าไม่ใช่วิธีของพระเจ้า ท่านต้องการการบำบัดรักษาโรคพี่น้องครับพี่น้องต้อง ลุกขึ้นพี่น้องท่านไม่ลุกขึ้นผมบอกพี่น้องว่าท่านอยู่เฉยๆเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้น พี่น้องครับพระเจ้าทดสอบเราทั้งหลายโดยที่ให้เราทั้งหลายเชื่อฟัง เสมอ และเราเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเราได้เอเมนไหมครับ นอกจากนั้นพี่น้องครับพระเยซูทดสอบวิถีชีวิตใหม่ของเขาด้วย หลังจากนั้นมาพี่น้องคนน้อยคนนี้ขอออกไปพี่น้องก็โดนคนยิวเล่นงานตามตามคาดเลยครับ คนยิวก็เล่นงานบอกวันนี้เป็นวันสะบาโตเขาไม่ให้เดินเดินออกมาอย่างนี้แบกข้าวของนี่ถือว่าเป็นการทำงานนะครับครับ เล่นงานเขาพี่น้องครับครับ คนที่สั่งเจ้าเป็นใครนะครับพี่น้องครับโอ้พี่น้องครับจะเล่นงานคนที่สั่งด้วยนะครับครับ จำชื่อยังจำไม่ได้เลยจำชื่อพระเยซูนะพระเยซูหลบไปซะก่อนคนเยอะ พระคัมภีร์ว่างั้นนะครับคนที่รับการหายโรคนั้นไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดเพราะพระเยซูเสด็จหลบไปแล้วเนื่องจากขณะนั้นมีคนอยู่ที่นั่นเป็นอันมาก ข้อที่สิบสี่พี่น้องภายหลังพระเยซูได้ทรงพบคนนั้นบริเวณพระวิหารและตรัสกับว่าภายหลังก็มาเจอคนนี้พี่น้องครับและตรัสกับเขาว่านี่แน่เจ้าหายโรคแล้วอย่าทำบาปมิฉะนั้นเหตุร้ายกว่านั้นจะเกิดขึ้นกับเจ้า ผมอยากจะบอกข่าวดีพี่น้องนะครับคนง่อยคนนี้ไม่ได้หายโรคอย่างเดียวครับเขา พบพระเจ้าด้วย อาเมนไหมครับ พระเยซูไม่ได้พูดเรื่องฝ่ายวิญญาณฝ่ายร่างกายอย่างเดียวพระองค์พูดเรื่องบาปด้วย พระองค์พูดเรื่องการยกบาปด้วย วันนี้เขามีชีวิตใหม่ที่จะเดินกับพระเจ้าพระเจ้ายกโทษบาปเขา แต่พระเยซูก็บอกว่าไงจากนี้ไปอย่าทำบาปอีก ผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับ การรักษาชีวิตที่จะก้าวต่อไปพี่น้องเป็นการทดสอบ ชีวิตของเราเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ผมสอนใน <coughs> ทุกชั้นตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาพี่น้องเงื่อนไขของความรอดไม่ได้มีเรื่องเดียว บางคนบอกเงื่อนไขของความรอดมีอยู่อย่างเดียวนะครับ believe only เชื่อพระเยซูเท่านั้นเชื่อรอด ผมบอกว่ามีสามอย่างหนึ่งคุณต้องกลับใจใหม่ทิ้งบาปที่รู้ พระเจ้าไม่ได้ยกบาปคนที่เดินในบาปไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หยุดพี่น้องอันที่สองคุณต้องเชื่อในการไถ่โทษบาปใช่เลยนะฮะที่ believe นี่นะพี่น้องเชื่อในการไถ่โทษบาปโดยไม้กางเขนของพระเยซูถูกและอันที่สามท่านต้องก้าวต่อไป อาเมนไหมครับจากวันนี้ไปเดินดำเนินชีวิตกับพระเจ้าต่อไป ก้าวต่อไปครับ ครับ พระคัมภีร์บอกว่าพี่น้องครับแต่ท่าน ต้องดำรงอยู่ในความเชื่อ ไม่โยกย้ายไปจากความจริงแห่งข่าวประเสริฐนั้นหนังสือโกโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สามพี่น้องไปอ่านดูข้อยี่สิบสามพี่น้องครับ พี่น้องจะเห็นนะครับว่าการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ วันนี้พี่น้องรับความรอดในพระเจ้าแล้ว บททดสอบท่านอย่างหนึ่งว่าท่านจะได้รับความรอดหรือพระพรจากพระเจ้าต่อไปเรื่อยๆก็คือท่านยังคงอยู่กับพระเจ้าอาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับโอเคพี่น้องครับประการสุดท้ายที่ผมอยากฝากพี่น้องในตอนเช้าวันนี้พี่น้องครับก็คือทดสอบความรัก พระคัมภีร์ได้บันทึกต่อไปพี่น้องครับในข้อที่สิบห้าพี่น้องดูอ่านข้อสิบสี่ก่อนนะครับภายหลังพระเยซูได้พบคนนั้นในบริเวณพระวิหารได้ตรัสกับเขาว่านี่แน่เจ้าหายโรคแล้วอย่าทำบาปอีกมิฉะนั้นเหตุร้ายกว่านั้นจะเกิดขึ้นกับเจ้านะครับเอ๊ะทำไมเหตุร้ายเกิดขึ้นกว่า สมัยก่อนเหตุร้ายขนาดหนึ่งแล้วภายหลังมาพบพระเจ้าแล้วทำไมเหตุร้ายพี่น้องครับเวลาเรารู้จากพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเวลาเราหวนกลับไปเราเจ็บมากขึ้นนะครับ รู้มาก เวลาทำผิด พี่น้องครับ เราเจ็บปวดยิ่งกว่าคนที่รู้น้อย พระคัมภีร์บอกว่าการลงโทษครูพี่น้องครับเป็นการลงโทษที่มากกว่าพี่น้องอ่านหนังสือยากอบบทที่สามข้อที่หนึ่งนะครับครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระคัมภีร์ก็สอนแต่ผมบอกพี่น้องว่า พระเจ้าก็เตือนเราทั้งหลายอาเมนไหมครับระมัดระวังชีวิตของเราทั้งหลายต่อไปครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้าโอเคขอพี่น้องดูครับข้อที่สิบห้าชายคนนั้นได้ออกไปบอกพวกยิวว่าท่านที่รักษาข้าพเจ้าหายโรคนั้นคือพระเยซู เพราะเขาทราบพี่น้องครับว่าคนที่รักษาเขาจริงๆนี่คือพระเยซูเมื่อก่อนจำชื่อไม่ได้เขาก็บอกคนยิวเลยทันทีครับ คนที่รักษาผมหายนี่ที่ผมทำให้ผมเดินได้ชื่อพระเยซูครับ ไม่ทราบเวลาบอกนี่ตื่นเต้นหรือเปล่านะ แต่พวกยิวนั้นคิดจะจับผิดพระเยซูถึงจะจับผิดเขาอยากบอกให้รู้ว่า พระเยซูเป็นผู้รักษาโรค ผมบอกว่านี่เป็นการทดสอบความรักของเรา วันนี้พระเจ้าช่วยท่านแล้ว พระเจ้าเมตตาท่านแล้วพระเจ้าช่วยท่านเยอะแยะมากมายไกลกองเราเล่าเรื่องพระเยซูผู้ช่วยเราเนี่ยให้คนอื่นฟังหรือเปล่า พี่น้องครับเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ผมเขียนในสูจิบัตรฉบับนี้พี่น้องไปอ่านดู ภรรยาบางคนเชื่อพระเจ้านี่สามียังไม่รู้เลยว่าเป็นคริสเตียน พี่น้องอาจจะตกใจว่าโอ้ไม่รู้เขาเก็บเงียบเลยเนี่ย ลูกบางคนเชื่อพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้ยังปิดปากเงียบสนิทไม่บอกพ่อแม่เลยว่าเขาเชื่อพระเจ้า จริง พี่น้อง บางคนยังไม่กล้ามาโบสถ์เลยพี่น้องครับรอพ่อแม่ตายซะก่อน เมื่อไหร่ตายวันนั้นได้มาโบสถ์ตอนนี้พี่น้องครับยังไม่พูดเลย พี่น้องอยู่ในที่ทำงานตั้งห้าปีพี่น้องครับทำงานกับพนักงานเยอะแยะมากไปเมื่อเขายังไม่รู้เลยว่าท่านเป็นคริสเตียน หรือท่านอยู่ในชั้นเรียนด้วยเขาเขาไม่รู้ไม่รู้เลยผมถามว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เวลาที่เรารู้จักพระเจ้าเราตื่นเต้นกับพระเจ้าพี่น้องเราแน่นอนสิ่งที่เราทำพี่น้องเราจะบอกให้คนทั้งหลายรู้จักพระเยซูคนนี้พี่น้องครับชายคนนั้นออกไปบอกผู้อยู่ทันทีเลยพี่น้องครับว่าคนที่รักษาหายนั้นคือพระเยซู อาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับ เราเพราะเรารักพระเจ้าเรารักคนอื่น พี่น้องครับรักหลายคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าและคนที่ต้องการความรอดเหมือนกับที่เราเป็นอยู่ ผมบอกพี่น้องในยุคโควิด สิบเก้า นี่พี่น้องครับ ยุคนี้ ประกาศแบบรวมๆกันอย่างที่เราเคยทำนะ แบบที่น้องจินวัฒน์ทำนี่ผมก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะพี่น้องเรียกคนมารวมกันนี่พี่น้องมันมันมันยากนะ แต่ผมบอกไว้พี่น้องยากไหมครับที่ท่านอยู่กับ คนในบ้านญาติของท่านนี่สองสามคนเนี่ย เนี่ยรัฐบาลห้ามไม่ให้พูดกับใครเลยญาติก็ไม่ให้พูดไม่มีพี่น้องครับท่านพูดก็ได้กับญาติท่าน ท่านพูดก็ได้กับเพื่อนของท่านท่านพูดได้กับเพื่อนบ้านครับผมบอกพี่น้องเป็นยุคของท่านที่ท่านจะสามารถเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้านี่แหละ New Normal อาเมนไหมครับ เล่าให้คนฟังเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วผมบอกพี่น้องประสิทธิภาพสุดยอด สุดยอดไหมครับพี่น้องคนเดียวไปประกาศกับคนจำนวนมากไม่มีพลังเท่ากับพี่น้องทั้งหมดห้องนี้พี่น้องก็ออกประกาศหรือพี่น้องที่อยู่ที่บ้านโดยออกประกาศด้วย พี่น้องครับเพียงแต่ท่านหนึ่งคนที่อยู่ที่นี่เอาใบปลิวหนึ่งใบไปแจกกับคนหนึ่งคนในหนึ่งอาทิตย์นี้ผมมีเป็นร่วมประมาณสองร้อยคนในห้องนี้ เท่ากับมีไปสองร้อยใบถูกแจกไปในที่ที่ ไม่สามารถที่ผู้ประกาศคนไหนไปถึงเขาได้เลยฮะแล้วท่านยังมีความผูกพันกับคนเหล่านั้นมากยิ่งกว่าคนอื่นด้วย ไม่ต้องข้ามกำแพงของวัฒนธรรมหรืออะไรทั้งสิ้น อาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับทดสอบความรักของเรา อาเมนไหมครับผมฝากนะพี่น้องครับ อธิษฐานพระเจ้าให้สามัคคีธรรมกรุงเทพมีคริสเตียนใหม่ทวีมากยิ่งขึ้นอาเมนไหมครับ วันหน้าวันหลังเวลาผมถามนี่คนใหม่นั่งสลอนยกมือเป็นแถวเลย ดีไหมครับ พลังขุมพลังสำคัญมากในการประกาศอยู่ที่เขามีบทบาทเพราะเขาเพิ่งซื้อสินค้าใหม่ๆอาเมนไหมครับแล้วถ้าเป็นคริสเตียนใหม่พี่น้องครับแล้วก็ไม่ประกาศนี่ผมก็แปลกประหลาดเพราะคริสเตียนใหม่เนี่ยตื่นเต้น วันนี้ท่านยังตื่นเต้นกับพระเยซูไหมครับ ก็อย่างนั้นอย่างนั้นก็ดีโอเคดีนะครับเนี่ยฉันก็เคยไฟแรงแรงมาก่อนนะแรงจัดมากแต่เดี๋ยวนี้มันเย็นชาไปหมดแล้วนะครับเธอก็เหมือนกันไม่ชาไม่ดันเธอก็เย็นเหมือนฉันนี่แหละ <laughs> ผมแซวนะพี่นะผมแซว ไม่ค่อยมีนักเทศแซวสมาชิกนะแต่ผมแซวสมาชิก วันนี้ผมบอกพี่น้องว่า เราต้องสอนให้คนเนี่ยตื่นเต้นกับพระเจ้าอาเมนไหมรวมทั้งตัวเราด้วยนะอาเมนไหมครับ ฟื้นความคิดของเราฟื้นใหม่นะครับ นี่แหละ New Normal ตื่นเต้นกับพระเจ้าใหม่เมื่อก่อนเนี่ยมันเย็นชาไปแล้วพี่นะครับโควิด สิบเก้า ปลุกเราขึ้นมา อาเมนไหมครับ ผ่านโควิดแล้วเย็นเหมือนเดิมนะครับ อ๋ออย่างนี้ไม่นิวนะครับ <laughs> ครับเพราะฉะนั้นเราต้องฟื้นฟูชีวิตของเราทั้งหลายขึ้นมาโอเคฝากข้อคิดพี่น้องนะครับ พระเจ้าให้เราทดสอบทั้งสี่ข้อ ทดสอบความปรารถนาของเราอยากได้จริงหรือเปล่า พระเจ้าให้เราทดสอบความเชื่อ กล้าเชื่อพระเจ้าในสิ่งที่มันยากกำลังพระเจ้าให้เราทดสอบความมั่นใจที่จะก้าวต่อไปกับพระเจ้าอาเมนไหมครับ และพระเจ้าต้องการทดสอบความรักของท่านด้วยว่าท่านรักพระเจ้าจริงหรือเปล่า วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราให้ผ่านทั้งสี่ข้อนี้เลยพระเจ้ามีทั้งพระคุณ มีทั้งพระเมตตาให้เราทุกสิ่งนะครับครับ ดีไหมครับเรายืนขึ้นนี่นะครับ เรา